สวัสดีครับสวนไผ่ทองสุกดีสวัสดีครับวันนี้น้องภูมาจะพาชมไผ่ น้องภูมาไปกันได้หรือยัง ไปเลยไผ่เราอยู่ตรงไหน เราไปดูไผ่วันนี้ เราไปดูหน่อไม้ ไปกันยัง ไปเลยเอาไป สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับสวนไผ่ทองสุกดีวันนี้จะนำพาไปชมหน่อไม้หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนาน พอสมควรนะครับวันนี้ก็ จะพาไปดูหน่อไม้สวยๆหน้าแล้งเพราะช่วงนี้ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมนะครับวันนี้วันที่14มีนาคม2568เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมง อากาศร้อนมากแต่ก็มีเขาฝน นะครับ ตรงนู้น ฝนเหมือนจะตกแล้วนะครับอยากให้ตกจังเลยนะครับเราจะได้ร่มเย็นทีนี้น้องภูมาพาไปดูหน่อไม้ก่อนไป น้องภูมาจะพาไป ชมหน่อไม้ เราจะมีหน่อไม้ มาตัด หน่อไม้น้องภูมาพาไปดูหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ตรงนี้เราเป็นป่าหน่อไม้ ป่าอะไรไม้หน่อไม้กิมซุง หน่อไม้ภูมาชี้ไหน เข้าไปใกล้ๆทีเขาไม่เห็น หน่อใหญ่ไหม นี่ครับหน่อไม้ครับ หน่อไม้ หน่อใหญ่มาก นะครับหน่อไม้กิมซุงนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้คือเป็นไผ่กิมซุง เราไปดู ต้นอื่นบ้าง ไผ่อายุประมาณ1 ปีกับ3 เดือนนะครับ ปี3 เดือน นะครับตรงนี้ดูตรงนี้นี่น้องภูมามีกี่หน่อครับนี่ดูนี่ครับหน่อใหญ่กว่าขา
สองหน่อ
สองหน่อใหญ่กว่าขาน้องภูมาอีก นะครับใหญ่มากนะครับโอ้ดูโคนครับโคนใหญ่มากเลย อันนี้คิดว่าสักวันสองวัน ก็จะตัดขายแล้วนะครับช่วงนี้ก็มีได้ตัดขายเรื่อยๆน้องภูมาใส่เลยแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็หน่อใหญ่ครับโอ้โหนี่ครับหน่อใหญ่มาก
ใส่หมวกไหม
เนี่ย <coughs> อันนี้ไผ่กิมซุงนะครับช่วงนี้ เดือนมีนาคมนะครับวันที่14 2568เนาะนะครับอากาศก็ อากาศร้อนแหละนะครับหน้าแล้งแหละอันนี้ก็คือเป็นหน่อไม้เราบังคับให้ออก ให้หน่อไม้ออกนอกฤดูหรือฤดูแล้งนะครับดูหน่อนี้หน่อนี้ก็ใหญ่อวบใหญ่นะครับนี่หน่อนี้
พ่อ
ครับ
ปกติหน่อไม้มันก็ออกเร็ว
ฮะ
ปกติดอกไม้มันก็ออกเร็ว
ออกเร็วใช่ไหมนี่ครับนี่ก็หน่อใหญ่นะครับในอีกสักวันสองวันเดี๋ยวก็จะตัด เดี๋ยวเอาไปตัดขายแล้วนะครับ อันนี้กิมซุง กิมซุงตรงนี้เราปลูกที่ คลิปแรกๆนะครับที่ปลูกใหม่ๆนะที่ผมบอกว่าจะเอาไว้เป็น ขยายพันธุ์นะครับก็จะปลูกรวมกันเลยนะครับทั้งไผ่กิมซุงทั้งไผ่หวานนะครับอันนี้คือไผ่หวาน นะครับอันนี้ไผ่หวานเนี่ยกอเนี่ย เราได้แยก <coughs> เง่ามันไปปลูก เอาไปปลูกข้างล่างตรงนู้นละ <coughs> เดี๋ยวพาไปดู นะครับแล้วก็ได้พันธุ์ตรงนี้แหละไปปลูกนะครับตอนนี้ก็ ออกหน่อตัดออกมาแล้วทีนี้มันก็เริ่มออกแทงหน่อขึ้นมานะครับยาวแล้วนะครับครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับก็ เนี่ยก็แทงหน่อ อันนี้ไผ่หวานนะครับนี่ก็หน่อลำใหญ่นะครับลำเกือบเท่าข้อมือน้องภูมาละ นะครับแล้วก็น้องภูมาบอกตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ก็หน่อหนึ่ง ตรงนี้เราเอาไว้ ลำหนึ่งลำนะครับ ก็มีออกมาแล้ว นะครับหน่อนี้ก็พอตัดแล้วเนี่ยนะครับว่าอีกวันสองวันมันน่าจะยาวเนี่ยหน่อเนี้ยขนาดนี้ตัดแล้วอันนี้คือไผ่มันยังเป็นไผ่หนุ่มไผ่สาวอยู่นะครับ มันจะยังไม่ หน่อใหญ่หน่ออวบเหมือนที่ ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เราก็จะตัดเลยนะครับเราจะไม่เอาไว้ลำเพราะว่า ข้างบนเนี่ย รู้สึกว่าค่อนข้างมันก็จะถี่ละ นะครับเดี๋ยวเราก็จะต้อง มันมีหน่อออกมาแล้วก็จะตัด ส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นพุ่มตรงนี้ก็เป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะครับที่เราขุดเง่าเอาไปปลูกข้างล่างนะครับได้ประมาณ10 กว่าเง่าตรงนี้นะครับก็ เลย ตัดไว้ที่เหลือนะครับก็ปล่อยให้เขารัดขึ้น ลำใหม่นะครับเราก็จะจงลำใหม่ อันนี้ยังไม่น่าจะมีลำขึ้น นะครับ ไปดูไปเรื่อยๆ
โอ้วันนี้
ตรงนี้นี่ครับตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้เราก็ขุด เง่าเอาไปปลูกข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวก็มีตอนนี้ก็เริ่มมีหน่อ นี่ครับอันนี้คือหน่อไผ่หวานนะครับ ยาวมากถ้าจะตัดเนี่ยมันก็ตัดได้แล้วทีนี้เราจะเอาไว้ลำก่อน
เท่า
อันนี้เราจะเอาไว้พันเอาไว้ลำ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมใหญ่กว่าแขนน้องพูม่าอีกนะครับอันนี้ไผ่หวานนะครับไม่ใช่ไผ่กิมซุง นะครับแล้วก็จะมีหน่อเล็กๆกำลังแทงขึ้นมาจาก ที่ดิน ใต้ดินนะครับ ตรงนี้เราเอาใบไผ่เอามาปกโคน นะครับถ้ามันไม่โผล่ขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นหรอกว่ามันมีหน่อหรือไม่มีหน่อนะครับเราจะมองไม่เห็นแต่ถ้าว่ามันมีหน่อแทงขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับนี่ก็จะมีหน่อโผล่ขึ้นมาครับอันนี้ไผ่กิมซุงนะครับก็จะมีหน่อ ช่วงนี้เริ่มมีหน่อ นะครับแล้วก็ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็มีหน่อเห็นไหมครับมีหน่อ นี่เห็นไหมนี่นะครับอันนี้ก็กิมซุงนะครับอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวเราจะตัดคาดว่ารุ่นนี้น่าจะได้ประมาณ10 กว่ากิโลน่าจะได้นะครับ สำหรับ ใคร อยากจะได้นะครับจับจองกันได้เลยนะครับวันสัก2 วัน 3 วันเราจะตัดได้นะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าอยากจะได้หน่อไม้เอาไปขายนะครับ ติดต่อ คอมเมนต์มาได้เลยครับใต้คลิปได้เลยนะครับสั่งจองกันได้เลยจะเอา หน่อไม้เอาอะไร นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มออกเยอะแล้วนะครับตั้งแต่เราให้น้ำมาตั้งแต่ปีใหม่มาตั้งแต่มกรานะครับมกราคมพามีนาอันนี้ก็มีนากลางจะกลางมีนาแล้ว ก็เริ่ม หน่อเริ่มออกเยอะนะครับ ฝนก็กำลังจะตกอยากให้ฝนตกจังเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับครึ้มนะครับมีฟ้าร้องด้วยนะครับ หน้านี้ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับฤดูนี้ก็เป็นฤดูร้อนนะครับก็จะมีพายุฤดูร้อนนะครับบางที่ก็จะมีลูกเห็บตกมีลมฟ้า ลม ฝนลมกระโชกแรงนะครับทำให้ สิ่งปลูกสร้างไม่แข็งแรงก็จะมีความเสียหายได้อย่างนั้นแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวัง นะครับช่วงนี้น้องภูมาพาไปชมหน่อไม้ต่อกันดีกว่า ลงได้ไหมมา ดูลงมาแล้วครับ ลงมาเลยค่อยๆลงนะครับ น้องภูมาจะสไลด์ลงแล้วครับ น้องภูมาจะพาไปดูสวนต่อนะไปพาดูหน่อไม้เราไปดูหน่อไม้ วันนี้หน่อไม้ ค่อนข้างจะออกเยอะ นะครับเราเพิ่งให้น้ำไปเมื่อเช้านี่เองนะครับเนี่ย ขนาดให้น้ำไปเมื่อเช้านะครับอากาศมันร้อนนะพื้นดินก็แห้งหมดละ นะครับตอนให้เนี่ยมีน้ำขังฉ่ำอยู่นะนะครับเมื่อเช้าแต่ตอนนี้
นี่
ไหน ครับอ๋อนี่น้องภูมาบอกนี่เอาไปชี้ฝั่งนู้นดิ เดี๋ยวเราเพิ่งให้น้ำไปเมื่อเช้าเนี่ยดินแห้งหมดละ นี่น้องภูมาบอกนี่นะครับกำลังโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับโผล่เหนือที่เราเอาใบไผ่คลุมไว้
ยายด้วยยายอยู่ตรงนี้
เราไปดูฝั่งนู้นต่อไป นะครับก็จะมี บางกอก็ยังไม่โผล่ยังไม่เห็นแต่บางกอแล้วก็ถูกตัดไปแล้วนะครับเราก็ตัดขายได้เรื่อยอยู่
ตรงนี้ดินเหนียว
นะครับ 3-4-5 วันแล้วก็ตัดทีนึงนะครับ 4-5 โล 4-5 โลนะครับเพราะ ป่าไผ่ของเราตรงนี้นะครับประมาณแค่1 ไร่เอง ครับประมาณแค่ประมาณ100 กว่ากอ100 กว่าต้น100 กว่ากอ
ต้นออกไม้มัน
แขนงครับอะไรเขาเรียกแขนง <coughs> มีต้นอยู่ประมาณสัก170 180ไม่เกิน200เนี่ยนะครับก็มีการตัด เอาไปจำหน่ายเอาไปขายนะครับทีละ 3-4-5 กิโลแล้วก็เอาไปขายเรื่อยอยู่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ นะครับ ดูมองดูแล้วค่อนข้างจะเยอะ จะมีหน่อไม้ออกเยอะเดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูเลย อันนี้เจ้าของสวนนะครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไปอยู่โรงพยาบาลมา1 อาทิตย์เต็มๆเลยนะครับพี่แหม่มสวนไผ่ทองสุกดีนะครับเจ้าของสวนเลยนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ วันนี้ถือโอกาสก็ เอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆ FC นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้ต่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปสตาร์ทแล้วนอน
นี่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 ก็มีใช่ไหมเนี่ยอีก3 วันก็น่าจะตัดได้ คิดว่า3 วันเนี่ย
อันนี้หน่อย
ตัดพร้อมๆกันนะน่าจะได้ประมาณสัก10 กิโลถึง20 กิโลได้นะผมว่านะครับมันก็เยอะนะ <coughs> นะครับหน่อหนึ่งก็เกือบกิโล
ตรงนั้นมีหน่อพร้อม
พ่อ นี่ยังเล็กจังขนาดยังเห็นแบบนี้เลย
พรุ่งนี้ก็ตัดได้ ไอ้ทางนี้มีอยู่สองสามหน่อ
ถ้าเราจะตัดพรุ่งนี้ก็น่าจะได้อยู่หรอกประมาณสัก3 4 5 กิโลเนี่ย โอ้ยเราจะตัดเราจะชมไผ่พาท่านผู้ชมชมไผ่กัน ทั่วแปลงไหมเนี่ยลมฝนมาแล้ว นะครับเห็นไหมครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมมานะครับ อากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเย็นอากาศเย็นลมฟ้าลมฝน นี่หน่อนึงนะครับนี่ก็ประมาณสัก2 วัน 3 วันก็ตัดได้ ไหนอ่ะนี่ครับหนึ่งหน่อ ไปดูตรงนู้นมีไหม
ยังไม่มี
ไอ้ส่วนอันนี้เราปลูกแซมนะครับท่านผู้ชมนี่เราปลูกแซม ไปดูตรงนู้น ตรงนี้ค่อนข้างจะ แถวนี้แถวนี้ นี่ครับอันนี้พอตัดแล้วเนี่ยตัดได้เลยแหละยาวละ จะเอาไว้3 วันเนี่ยมันจะยาวเกินไหม นี่ครับยาวแล้วนะครับยาวมากแล้วนะครับตั้งแต่จากโคนข้างล่างก็ เนี่ยครับโอ้20 กว่าเซนได้แล้วเนี่ยครับ แต่รุ่นขนาดนี้ก็หลายหน่ออยู่นะที่ผมเดินเดินดูอ่ะ เย็นไหมภูมิ เนี่ยครับ มี ฝั่งเนี้ยจะมีออกเยอะ นะครับฝั่งนี้กำลังมีออกเยอะเห็นไหมครับอันนี้ก็หน่อหนึ่งนะครับหน่อช่วงนี้หน่อจะค่อนข้างจะอวบ ครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็มีกอนู้นมี3-4 หน่อ ตรงนู้นนะครับขึ้นกอนั้นนะ3-4 หน่อหน่ออวบๆนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งนี้แถวนี้นะครับอันนี้ก็มีอยู่2 หน่อ อันนี้ก็พอตัดแล้วผมว่ามันเกินแล้วเนี่ยนะครับตัดได้นะครับหน่อใหญ่หน่อยาวนะครับแล้วก็หน่อนี้ ก็มีขึ้น คู่กันขึ้นมานะครับกอนี้2 หน่อแล้วเราไปดูกอนู้นกอนู้นก็หน่อใหญ่แล้วก็ยาวแล้วครับเนี่ยมันพอตัดได้แล้ว ถ้าจะตัดนะมันก็ตัดได้เลยเนี่ยนะครับ อันเนี้ยตัดได้เลยแหละ ว่าจะรอเพื่อนอีกสัก2 วัน 3 วันมันจะยาวเกินไปไหมเนี่ยนะครับหน่อใหญ่หน่ออวบมากเลยนะครับ หน้าแล้งนะครับย้ำหน่อไม้หน้าแล้งนะเดือนเมษานะครับ ดูหน่อไม้ เดือนเมษาแดดร้อนๆอากาศร้อนๆนะครับหน่ออวบๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าสนใจมาดูนะครับติดต่อได้มันก็จะมีหน่อไม้ออกตลอดแหละทีเนี้ย จะมีออกตลอด สำหรับพ่อค้าที่สนใจ หน่อไม้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจหน่อไม้นะครับติดต่อกับสวนไผ่ทองสุกดีได้เลยนะครับเพราะเราจะมีหน่อไม้ จำหน่ายตลอดปี
อะไรไอ้หน่อไม้เหรอ
อันนั้นแขนงมัน
อ๋อ
อันนี้แขนงมันอันนี้ดูหน่อนะครับหน่อนี้ใหญ่กว่าแขนผมมากเลยนะครับ ใหญ่มากอันนี้หน่อใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ทั้งกาย
เนี่ยครับโคนก็ใหญ่ เนี่ยอันนี้ขนาดนี้ก็น่าจะพอตัดหน่อนี้น่าจะได้กิโลนะครับ คุณผู้ชม เนี่ยหน่อเนี่ยน่าจะได้กิโล มีเยอะอยู่ฝนจะมาแล้วเราเดิน ลัดตรงนี้ตัดตรงนี้กลับบ้านดีกว่าฝน ฟ้าร้อง ฝนเริ่มมานะครับก็มีหน่อออกมาเยอะๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้เรียก
วันนี้ถ้าจะตัดก็น่าจะได้แหละหลายโลเดี๋ยวเอาไว้เป็นตัดพรุ่งนี้ดีกว่ามาไล่ตัดพรุ่งนี้
นี่สองดอก
นี่อีก2 ดอกเขาเรียก2 หน่อ
สองดอกก็คือสองหน่อ
2 หน่อ3 ดอกสิ นี่ไงนี่ไงอันนึงเห็นไหมนี่นี่นี่
นะ ว้าเสียงเหรอ
อันนึงแล้วนี่อันนึงแล้วก็อันโน้นอันนึงเห็นไหม3
เสียงว่ะ ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงไหน
เนี่ย
ตรงนู้นก็มีไปดูสิ อันนี้มีกี่ดอก นับที่มีกี่หน่อ นับที่ มีเท่าไรนับที่ พอนับให้ก็ได้นี่นะ1
สอง
2มีตรงไหนอีก
สาม
3 4 5ครับ
ห้าเดี๋ยว
หน่อนี้กอนี้มี5 หน่อ
นี่สอง
ตรงไหน2 หน่อไปดู
แถวนี้เยอะว่ะ
แถวนี้เยอะว่ะ น้องผมมาบอกแถวนี้เยอะว่ะอันนี้มีกี่หน่อนับสิ
หนึ่ง
1
สอ
2 3นู่น
ง
โน่นโน่นโน่น3นี่กำลังขึ้นนี่3เห็นไหม
ไหน
นี่ไง เนี่ย 3อุ้ย
โอ้ยยิ้ม
ทิ่ม นะครับอันนี้3ทางโน้นมาทางนี้มาเดี๋ยวเข้าบ้านเลยลูกเดี๋ยว มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ ฝนเริ่มมาแล้วมาดูมานี่มาดูทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็หลายหน่อนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ครับอันนี้1หน่อ นะครับหนึ่งหนอ สองหน่อยาวแล้วมีอีกไหมนี่มันอันนี้นูนๆขึ้นมาเนี่ยนี่ครับสามหน่อนี่ครับนี่ ใต้สามหน่อ
ชอบดูเนี่ย
สี่หน่อนี่ครับโอ้นี่ตรงนี้สี่หน่อตรงนู้นน่าจะมีอยู่บนขึ้นสูงๆตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นน่าจะมีแหละมันยังไม่โผล่ สี่หน่อห้าหน่อเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มออกแหละ เนี่ยเห็นไหมนี่ นะครับมันก็จะเริ่มออก พอเราให้น้ำมาตลอด นะครับปุ๋ยเราก็ให้ครั้งเดียวเองนะครับใช้สูตร15 15นะครับสูตรเสมอเสมอ เราใส่กอละ 2-3 กรัมมือเราเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับใส่ครั้งเดียวเองปีนี้ใส่ครั้งเดียว เดี๋ยวว่าจะไปซื้อพวกปุ๋ย คอกมาใส่ยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อเลย อันนี้ก็ยาว เริ่มยาวแล้วอันนี้หน่อเท่ากับ แขนน้องปูม่าได้ อยู่ตรงนู้นหน่อนึงไปดูหน่อนู้นดีกว่า หน่อใหญ่ๆตามไป นะครับสวนไผ่ทองสุกดีพาทุกท่านมาชมหน่อไม้เนาะ นะหลังจากที่เราไม่ได้ ลงคลิป เป็นเวลานานเหมือนกันแหละนะครับน่าจะตกเป็นเดือน2 เดือนได้หรือเปล่า ยังไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายทำคลิป เอาไว้ให้ FC หรือผู้ติดตาม ทางช่องสวนไผ่ทองสุกดีดู นะครับอันนี้ก็พอตัดนี่ก็ตัดได้แล้วแหละ สงสัยพรุ่งนี้ต้องตัดละ
พรุ่งนี้นะคุณตัวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็น่าจะตัดได้พรุ่งนี้ตัดได้ นะครับฝั่งโน้นก็มีออกเยอะนะครับแต่เราคงยังไม่ไปหรอก ฝนมันเริ่มมาใกล้แล้วนะครับดูบรรยากาศ ฝน นะครับเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ทันเนาะ
ไหนครับ
ไปขึ้นบ้านดีกว่าขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ขึ้นบ้านดีกว่า สวนไผ่ทองสุกดีนะครับอยู่หลังบ้านนะครับแปลงนี้ติดบ้านเลยหลังบ้านเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้1 ไร่ประมาณ นะครับก็ผมเคยนับไว้ประมาณสัก100-200 ต้นนี่แหละ200 กอนี่แหละนะครับตรงนี้เนาะรวมกับตรงที่คูสะตรงนู้นด้วยนะครับตกประมาณ200 กว่ากอ แต่ช่วงหน้าฝนนะครับจะออกเยอะ นะครับบอกเลยนะครับหน่อไม้ไผ่ แปลงนี้นะครับอายุ1 ปีกับ 3 เดือน นะครับอายุ1 ปีกับ 3 เดือนตั้งแต่ลงดินเนาะตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยนะครับช่วงที่ หน้าฝนปีที่แล้วนะครับออกเยอะครับ ออกเยอะแล้วก็ออกหน่อใหญ่นะครับพอมาถึงเดือนพฤศจิกาเริ่มหนาวเนี่ย ดินก็เริ่มแห้งฝนมันก็หมดนะครับเขาก็ชะงักแต่ตอนนี้ผมเริ่มให้น้ำตั้งแต่เดือน มกราคมมาเนี่ยนะครับเริ่มให้น้ำก็เริ่มแทงหน่อเริ่มออกหน่อ เนี่ยแล้วก็ได้ตัดขายไปหลายรอบแล้วครับหลายสิบกิโลละ นะครับ อันนี้บริเวณหลังบ้าน ครับ
หนูอยู่กินมะม่วงเล็กๆไม่สุกหน้าบ้าน
ครับยังไงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น้องพูม่าสวนไผ่ทองสุกดีกับน้องพูม่าลาทุกท่านไปก่อนนะครับ bye bye สวัสดีครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ